สวัสดีครับผมเรามาชมไฮไลท์แมนยูกับลิเวอร์พูลกันนะ
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็น และลูกนี้ยิงเลยครับ
จังหวะนี้โกโคตรเหนียวเลยนะครับโกลิเวอร์พูล
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
อ๋อยังจะเซฟได้อีก
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ
จังหวะนี้เฟอร์มิโน่หลุดเดี่ยวปั่นเรียบร้อยสิครับ
และก็ โรเบโตฟิมิโน่ทำได้ครับ เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และเขาก็ยิงเลยครับ
หลุดแบบนี้นะฮะ
ประตูแบบขวางไว้ได้ครับ
ลิเวอร์พูลโกลก็ปัดไว้ได้อีกนะครับ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับและก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
มาแน่
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับเอาละครับมงครับจังหวะนี้และลูกนี้เป็นการป้องกันประตูที่สุดยอดจริงๆครับ
จังหวะฟาบินโญ่นะครับโอ้โหเด็กไอปัดไว้ได้นะ
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
จังหวะเฮเดอร์สันหลุดเดี่ยวนะ หาช่องได้ครับปั่นมีสุดยอดนะ
และได้ลุ้นประตูครับ
ใกล้จะหมดเวลาก็ปั่นโอ้โห
และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
ปัดได้อีกนะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดี